คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงการเข้าวัดเนี่ยบางคนบอกว่าไม่อยากจะเข้าเพราะว่าเข้าแล้วเนี่ยรู้สึกร้อนนะคะแต่เป็นเพราะกลัวสิ่งที่เหนือธรรมชาติบางคนก็บอกว่าไม่อยากจะเข้าไปค่ะแต่ถ้าเป็นวัดที่จังหวัดยะลาอาจจะคลายความกังวลได้มากขึ้นเพราะอะไรให้คุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สาเหตุที่ญาติโยมอาจจะคลายความกังวลได้มากขึ้นก็เป็นเพราะวัดพุทธภูมิพระอารามหลวงในเขตเทศบาลนครยะลาจังหวัดยะลาค่ะนำป้ายกฎระเบียบสำหรับวิญญาณมาติดเอาไว้ที่ศาลาชว่างนุเคราะห์
วิญญาณเหรอฮะ
ค่ะแจ้งเพื่อทราบนะคะ
ครับ
<laughs>
อืม
กฎมีอะไรบ้างให้คุณผู้ชมดูนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นให้อยู่กันอย่างเป็นระเบียบห้ามขึ้นไปนั่งบนหลังคาเมนหลังคาศาลากุฏิพระรวมทั้งโบสถ์ห้ามถอดหัวยื่นออกไปนอกวัดห้ามรังแกวิญญาณรุ่นน้องที่มาใหม่ห้ามแกล้งหลอกพระเณรและชาวบ้านที่อยู่ในวัดห้ามปรากฏปรากฏตัวในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่สวดอภิธรรมสวดมาติกาบังสุกุลเมื่อชาปนกิจแล้วกรุณาไปทำตามหน้าที่ของตัวเองเป็นต้น แล้วทำไมถึงต้องมีกฎเกณฑ์แบบนี้นะคะไปฟังจากเจ้าอาวาสกันค่ะ
การ คลายเครียดน่ะถ้าโยมอ่านแล้วก็ยิ้มขำๆไม่แทนที่ว่าจะน่ากลัวก็กลายเป็นไม่แน่ก็น่ากลัวหรอกที่ว่า เรื่องวิญญงวิญญาณอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นเทศกาลที่ว่า วันศาสตร์เดือนสิบด้วยซึ่งญาติโยมมากันเยอะในนี้บางคนบางท่านก็สะดุดผ่านไปผ่านมาก็อ่านแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็แชร์กันไปในโซเชียลซึ่งก็ทำให้ ให้คนได้เห็นแล้วก็อยากจะติดตามว่าเป็นของวัดไหน
จริงๆก็เป็นกุศโลบายของท่านเจ้าอาวาสนะคะที่อยากให้ญาติโยมสบายใจเวลาที่จะไปวัดนะคะแล้วก็อยากเข้าวัดกันมากขึ้นแล้วญาติโยมเห็นว่ายังไงนะคะก็ผู้สื่อข่าวไปถามเหมือนกันอันนี้คือเป็นกฎระเบียบติดเอาไว้แบบนี้นางวิลาวัลย์ก้องสิริวงศ์อุบาสิกาที่ไปวัดบอกว่าไม่เคยเห็นป้ายแบบนี้ที่ไหนมาก่อนตอนแรกที่อ่านก็ไม่ได้ประหลาดใจแต่บางข้อความก็ยอมรับเหมือนกันนะคะว่าอ่านแล้วก็รู้สึกขำ
ครับ
คลายเครียดได้เหมือนกันอย่างเช่นการให้โชคลาภก็รู้สึกชื่นชมการบริหารจัดการของท่านเจ้าอาวาสเพราะว่าท่านเนี่ยสามารถที่จะให้กุศโลบายว่าบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นที่บางคนกลัวท่านก็เลยจัดระเบียบค่ะเพื่อให้คนที่เข้ามาวัดเนี่ยจะได้ไม่ต้องกังวลแบบนี้นะคะ
ครับแต่ว่าก็เป็นกุศโลบายได้จริงๆนะครับในการนำคนเข้าวัด เพราะว่าพอหลังเรื่องราวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไป หลายคนตามหาเลยครับ วัดไหน อยากจะมาดู
อ๋ออยากจะไปดู
อยากจะมาเห็นเนี่ยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งกุศโลบายที่ทำให้คนเนี่ยเข้าวัดได้นั่นเองนะครับ
ครับ